สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทออโต้นะคะ นี่แล้ววันนี้ก็มีรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะพี่ๆเป็นตัว e:HEV ด้วยนะแบรนด์ Honda นะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda Accord นะคะ 2.0 e:HEV EL Plus นะคะ ปี 2021 นะคะ กับราคาตั้งขายนะคะ เพียงแค่ 879,000 บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยแล้วผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 15,000 บาทตลอดอายุสัญญานะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79%นะคะ ก่อนเราจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ คันนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลย ไฟตัดหมอกแบบ LED มีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ นี่ตัดกับตัวรถสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะ รถสวยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆเลยนะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะ เดิมๆโรงงานนะคะกิฟนะคะ ในซุ้มล้อนะ ไม่มีหลุดไม่มีหายเลย ได้ยางปีใหม่ๆไปให้ใช้งานด้วยนะคะ ลูกค้าดอกยางยังแน่น ๆ อยู่เลยนะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วในตัวนะคะ ภาษีนะคะ ปี 69 นะ นี่สภาพสวยๆเลย เดี๋ยวดูรายละเอียดด้านในนะคะ ภายในก็ได้เป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลนะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ เบาะคู่หน้าปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลยนะคะ ลูกค้าตรงกลางตรงนี้ก็จะตัดลายไม้ด้วยนะ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะนี่ หัวน็อตนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาเลย เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะสติกเกอร์นะ แผ่นเพจนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดเลย เดี๋ยวมาดูโครงสร้างรถกันนิดนึงนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ เดิมๆเลยลูกค้าดูรอยเม็ดอาร์ตนะ ฝังลึกแบบนี้นะนี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ แผงประตูไม่มีรอยเลย กระจกแท้เดิมทุกบานของ Honda นะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อนะคะนี่ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังมาให้แบบนี้ 2 ช่องนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตมาให้นะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลย นั่งสะดวกสบายไม่แออัดแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ ทุกตัวนะ ย้ำเลยว่าทุกตัวไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ โครงสร้างรถประตูด้านหลังนะนี่ รอยเม็ดอาร์ตนะคะเดิมๆจากโรงงานนะ สีสวยมากๆนะคันนี้มีม่านบังแดดให้ด้วยนะ มีม่านบังแดดด้านหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้ากระจก แท้เดิมทุกบานของ Honda เลย บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะ เรียมสันตัวรถคมชัดแบบนี้นะนี่ สภาพสวยๆนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะคันนี้จะได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ตัวโลโก้ตัวอักษรนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดเลยมาพร้อมกับกล้องหลังนะคะ ที่ติดตัวรถมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะคะนี่ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะ แล้วเบาะ แถวตอน2สามารถเอื้อมมือมาหยิบของได้สไตล์แคมรี่เลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของตัวด้านล่างนะ ก็จะมีเป็นชุดอุปกรณ์นะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉินเนาะพอรถใหม่ๆ มันก็จะไม่มีพวกแม่แรงยางอะไหล่มาให้นะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ ลูกค้า สวยมากๆ ใครได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะคะ บอดี้ตัวรถด้านข้างฝั่งนี้นะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้า สีสวยมากนะคันนี้นะ ใครได้ไปคุ้มเลย ลูกค้าเครดิตดีจัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัว ห้องผู้โดยสารนะคะ ฝั่งนี้นะนี่ดูตัวเบาะนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ สภาพเบาะยังใหม่อยู่เลยนะคะ หัวน็อตนะไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะ ลูกค้าสภาพสวยนะคะนี่เพิ่งเข้ามามีคันเดียวนะ นานๆตัว eHEV จะเข้ามาทีหนึ่งนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวออปชันด้านในนะคะนี่ กระจกปรับลงออโต้นะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ กุญแจนะ กุญแจได้เป็นแบบ keyless เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับปุ่ม push start ตรงนี้เลย ขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ ให้ลูกค้าได้รับชมกัน มาดูเลย ตรงนี้ก็จะมีโหมดการลื่นไถลมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ คันนี้เลขไมล์จะวิ่งไปอยู่ที่ 149,000 กับอีก 466 กิโลนะคะ เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลยนะคะ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงหรือว่าจะรับสายวางสายได้ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ มี cruise control มีเกียร์ paddle shift ให้ด้านหลังนะ นี่สภาพพวงมาลัยนะคะ ไม่มีช้ำเลยลูกค้าไม่มีรอยถลอกเลย เครื่องเสียงนะคะ หน้าจอสัมผัสแบบ touch screen มี navigator นำทางให้ฟังบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็เป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะนี่กดเกียร์ R ปุ๊บกล้องถอยขึ้นทันทีเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวแอร์นะคะนี้ก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ ปรับความเย็นให้ อัตโนมัติเลยนะคะ ในส่วนของตัวเกียร์คันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้านะ มี EV Mode นะคะ Econ Mode Power Mode มีให้ครบเลย ตรงคอนโซลตรงกลางก็มีที่วางแก้วน้ำให้แบบนี้หรูมากๆนะคะพี่ๆ กับราคาแค่ 879,000 บาทเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเรานะคะมารับชมในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะ เป็นตัวเบนซินบวกไฟฟ้านะคะ ลูกค้า ห้องเครื่องนะคะ ไม่มีการรั่วไหลหยดซึมน้ำมันเครื่องเลยนะคะ รอยแต้มสีเดิมๆนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลย หัวน็อตทุกตัวนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะแน่นอนนะคะ นี่ลูกค้าดูหัวน็อตนะกิ๊บไม่มีหลุดไม่มีหายนะคะ นี่คานด้านหน้าไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชน หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของโช้คนะคะฝากระโปรงใช้งานได้ยาวๆเลย หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมารอยเหรียญบาทสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็สติกเกอร์นะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดเลย แผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าออกรถไปนะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้าหมดเลย ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Honda Accord นะคะ 2.0 e:HEV EL Plus นะคะ ปี 2021 กับราคาตั้งขายนะคะ 879,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย แล้วผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 15,000 บาท อยู่ต่างจังหวัดออกรถกับเราได้นะคะ เรามีพี่ๆไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วง เรามีบริการตรวจรถนะคะ ให้ทุกจุดเลยนะคะ หากใครสนใจหรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ